สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ มาทบทวนนะคะ การนับนิ้วนะคะ แบบจินตคณิตนะคะ เป็น1ถึง99นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ด้านขวามือนะคะ ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ด้านซ้ายมือนะคะ ทีนี้ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี1นำ0นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20มี2นำ0นะคะ21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เป็น3นำ0นะคะ31 32 33 34 35 36 37 38 39 40มี4นำ0 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50ค่ะมี5นำ0นะคะ51 52 53 54 55 56 57 58 59 60มี6นำ0ค่ะ61 62สักครู่นะคะ63 64 65 66 67 68 69นะคะ70นะคะ7นำ0นะคะ71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะ80 8นำ0นะคะ81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 9นำ0ค่ะ91 92 93 94 95 96 97 98 99อันนี้ครบแล้วค่ะ นิ้วของเรานะคะมี10นิ้วแต่นับได้ถึง99นะคะเด็กๆอันนี้ให้เด็กๆทบทวนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กอนุบาลหรือประถมนะคะทีนี้คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ99ทำยังไงนะคะ สมมุติว่าครูบอกว่า20ทำยังไงคะเรายกขึ้นมาเลย20ค่ะ ถ้าครูบอกว่า22ค่ะ ถ้าครูบอกว่า25 27ค่ะ ทีนี้50 55ค่ะ ถ้าครูบอกว่า57ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าครูบอกว่า62ค่ะ62ทำยังไงฝั่งนี้ค่ะแล้วก็ด้วยตามด้วย2นะคะ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะคุณครูอยากให้เราฝึกที่บ้านนะคะพอดีว่าผู้อำนวยการนะคะโรงเรียนของเรานะคะอยากให้เรานะคะนำจินตคณิตแบบใช้นิ้วมาใช้นะคะแล้วต่อไปนะคะเด็กประถมโรงเรียนอนุบาลพิการนะคะก็จะบวกลบเลข สองหลักได้เลยนะคะจากนิ้วนี้นะคะจากนิ้วแค่นี้นะคะวันนี้คุณครู สวัสดีค่ะอย่าลืมทบทวนนะบ๊ายบาย